ฮัลโหลอาโน นายกำลังรอเพื่อนอยู่เหรอ เพื่อนของฉันไม่ทำแบบนี้หรอกนะ อาโน นายไปก่อเรื่องอะไรมาอีกล่ะ อ๋อ ไม่ใช่นาย แต่เป็นป้าสุดโหดของนายนี่เอง พอเธอกลับมาเป็นอิสระ นางก็ก่อเรื่องอันตรายอีกแล้ว ทีนี้ FBI ก็เอาตัวนายไป1 วัน เพราะนายรู้จักนางดีที่สุดไงล่ะ มีเจ้าหน้าที่ทำงานให้ FBI กว่า 15,000 คน สำนักงานกว่า 56 แห่ง และมีโรงเรียนฝึกหลักตั้งอยู่ที่ควอนติโก รัฐเวอร์จิเนีย มีเจ้าหน้าที่ 100 กว่าคนที่พร้อมฝึกเพื่อเป็นสายลับ พวกเขาก็สอนนายด้วยนะ เจ้าหน้าที่ FBI ต้องเตรียมพร้อมสำหรับทุกอย่าง แต่ไม่ใช่กับสิ่งนี้ พังแบบนี้แล้วจะอุ่นข้าวยังไง เจ้าหน้าที่ FBI เพิ่งมีสิทธิ์พกอาวุธเมื่อปี 1934 ใช้เวลากว่า 26 ปีตั้งแต่การก่อตั้ง ทุกวันนี้การฝึกยิงปืนเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญที่สุด อาโนก็พอมีฝีมือนะ เมื่อเอาชนะบททดสอบจากทุกการฝึก อาโนก็พร้อมเป็นสายลับ FBI เป็นเวลา1 วัน ไม่ได้ฝึกแบบนี้นะอาโน บางทีอาโนอาจจะเหมาะกับแผนกไซเบอร์ ซึ่งก่อตั้งในปี 2002 และมีอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าที่จะช่วยอาโนในการสืบค้นคดี นายหาสิ่งที่นายต้องการเจอหรือยังล่ะอาโน โธ่เอ้ย ไอ้บ้าอาโน ฉันไม่น่าคาดหวังจากนายเลย อย่างที่รู้กันดีว่านายห่วงแต่เรื่องกิน ต้องขอขอบคุณสำหรับเบาะแส และแน่นอนไม่ได้มาจากอาโน FBI สามารถตามหาผู้สมรู้ร่วมคิดได้ นักซิ่งชื่อดังอย่างบัฟฟาโลโจ และภารกิจพิเศษก็ได้เริ่มขึ้นแล้ว นี่คือผู้ต้องสงสัย ทุกคนพร้อมนะ โอ้โถเอ้ย เร็วสิอาโน ทำไมต้องซุ่มซ่ามตลอด อาโน ลุยเร็วเพื่อน ต้องการความช่วยเหลือนะ นายหยุดเขายังไงกันเนี่ย อะไรเนี่ย ไม่อยากเชื่อ ความซื่อบื้อของนายก็มีประโยชน์เหมือนกัน นี่คือโอกาสที่จะได้สืบสวนนักโทษ เอาละอาโน ก่อนอื่นก็ต้องเริ่มตั้งคำถามแล้วนะ อย่างที่มีคนบอกว่านิ่งเสียตำลึงทอง ว้าว นายคิดอะไรออกเหรอ นายน่าจะสอนการประพฤติตัวที่ดีให้ฟังเหรอ พระเจ้า ช่างเป็นแผนที่โหดร้ายอาโน ฉันแทบจะไม่อยากเชื่อ ไม่คิดว่านายจะทำยักษ์โตๆแบบนี้ ต้องร้องไห้เหมือนเด็กๆอะ คงคิดว่าตัวเองกลายเป็นสายลับ FBI แล้วสินะอาโน แต่ยังทำตัวเหมือนตำรวจธรรมดา นี่เราทำภารกิจค้นหาป้าของนายต่อไหมล่ะ ไปค้นคลังข้อมูลของ FBI กัน เส้นผมของผู้ต้องสงสัยกว่า 5,000 รายถูกเก็บไว้เป็นหลักฐาน แถมยังมีเอกสารเกี่ยวกับชาลีแชปลิน และจอห์นเลนนอนอีกด้วย เราต้องหาเอกสารของป้านายเพื่อขอหมายศาลสำหรับการติดไมค์ดักฟัง ทีนี้เราก็จะได้แอบฟังป้าของนายเหมือนกับพาโบเอสโคบา ตามข้อมูลชิ้นล่าสุด เธอเพิ่งโทรสั่งพิซซ่าไป อาโน โอกาสมาถึงแล้ว นายต้องปลอมตัว เพื่อความปลอดภัย นายจะมีไมโครโฟนติดตัว ภารกิจของนายก็คือซ่อนไมค์ดักฟังในออฟฟิศของเธอ ถึงเวลาแล้ว ลุยเลยอาโน ทีนี้ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับนาย สิ่งสำคัญคือต้องทำตัวให้ปกติมากที่สุด ไอ้ยา นั่นเสียงกระดิ่งเหรอ อานี่เข้าไปในบ้านได้แล้ว ถึงเวลาลงมือ ไป ไป เร็วเข้าอาโน นี่ภารกิจของนาย ไปติดไมค์ในออฟฟิศได้แล้ว เยี่ยม ค่อยๆย่องเข้าไปอย่างระวัง อี ดูเหมือนจะงานเข้าแล้วอาโน เร็วเข้า ทำอะไรสักอย่างสิ ไม่นะ อาโน วิ่งหนีแล้ว วิ่ง ก่อนจะสายเกินไป อี เธออันตรายกว่าที่ฉันคิดไว้อีก อานี่ทนไว้ เดี๋ยวคงมีคนมาช่วยนายเองแหละ ตายแล้ว ความลับโผล่ออกมาแล้ว ทีนี้เธอคงสังหารนายโดยไม่กระพริบตา นายมาเพื่อขอโทษหรืออาโน ใจดีจังเลยนะ Mr. Nice Guy แต่ว่าป้าของนายกลับคิดอีกอย่าง ฮะ รู้ไหม มันย้อนแย้งดีนะ นายเคยไล่ล่าเธอมาก่อน ทีนี้เธอก็เป็นฝ่ายล่านายซะแล้วเพื่อนรัก ทั้งหมดนี้ก็เพื่อแค่โดนัท โอ้เจ้าตะกละเอ้ย เอาละไม่ต้องกังวล วันนี้นายจะมีโอกาสทำดีแน่ๆ ตอนนี้ประชากรโลกกำลังติดเชื้อตดไม่ยั้งจากประเทศจีน แต่เลือดของนายเพียงคนเดียวที่มีวัคซีนต้านเชื้อนี้ มีประชากรราว 7,000 ล้านคนทั่วโลก ซึ่งทุกคนต้องการตัวนาย ผู้คนใน 195 ประเทศจะโพสต์รูปนายในโซเชียลมีเดีย นายจะถูกตำรวจหมายตา และไม่ใช่แค่ตำรวจนะ แต่เป็นกองกำลังที่ดีที่สุดจากทั่วโลกต่างหาก MI6 ของอังกฤษซึ่งทำงานตลอด 24 ชั่วโมงติดต่อกันเป็นร้อยปี ISI ของปากีสถาน ซึ่งมีเจ้าหน้าที่มากที่สุดในโลกถึง 10,000 คน CIA ก็ด้วย พวกนี้ขึ้นชื่อเรื่องทรมานคนอยู่แล้ว สายลับของแคนาดาซึ่งมีงบประมาณในการตามล่ามากถึง 507 ล้านเหรียญ นายคิดว่าจะซ่อนตัวจากพวกเขาได้เหรอ รูปนายจะอยู่ในมือถือของทุกเครื่องของทุกคน นายจะโด่งดังกว่าเกรตาทุนเบิร์ก ซึ่งฉันมั่นใจว่าเธอจะอิจฉานาย เพราะท้ายที่สุดร่างกายนายจะ save มนุษยชาติได้ แค่เอาเลือดให้พวกเขาจนหยดสุดท้าย หน่วยรบพิเศษจากทุกประเทศก็จะตามล่านาย หน่วยซีลของสหรัฐ สารวัตรทหารของฝรั่งเศส หน่วยเสือดาวหิมะของจีนก็ด้วย แต่แน่ละนะลำพังแค่เด็กนักเรียนที่ไหนไม่รู้ก็ยังตามล่านายเลย พี่เบิ้มกำลังจับจ้องนาย แค่ในนิวยอร์กเมืองเดียวก็มีกล้องวงจรปิดมากถึง 20,000 ตัว มันจะบันทึกภาพและเปรียบเทียบใบหน้ากับ database จมูก ตา ปาก โป๊ะเชะ แป๊บเดียวเขาก็เจอนายแล้ว นอกจากนี้ในเว็บใต้ดิน ทุกคนสามารถซื้อภาพจาก database ที่ได้มาจากกล้องวิดีโอในคาเฟ่ โรงพยาบาล ศูนย์การค้า กระทั่งใกล้ๆสำนักงาน FBI นั่นหมายความว่าพวกเขาจะรู้ที่อยู่ของนายเมื่อ 5 นาทีที่แล้ว เอานี่ไป แว่นตานี้จะสร้างอินฟราเรด LED ช่วยซ่อนหน้าจริงของนายจากกล้อง พวกเขาจะเห็นหน้านายเป็นแค่จุดมืดๆ แต่เดี๋ยวก่อน นายลืมชาร์จแบตนะ แค่นี้ยังไม่พอ นายต้องปลอมตัว ก็บอกแล้วว่ากินโดนัทเยอะมันไม่ดี เพราะมีแก๊สที่สะสมในท้องนายมากไป เอามันออกบ้างก็ดี ดีขึ้นนะ แต่เดี๋ยว สุนัขตำรวจจะได้กลิ่นที่มาจากเหงื่อของนาย มันไม่ช่วยอะไรหรอก แค่เหงื่อ1 กรัมก็มากพอให้สุนัขที่อยู่สูงขึ้นไปบนตึก10 ชั้น ตามนายได้แล้ว หรือต่ำลงไป 15 ฟุตก็ไม่ใช่ปัญหา แค่ในอเมริกาที่เดียวก็มีโดรนสำหรับติดตามเกือบ 7 ล้านเครื่อง หยุดโบกมือ เอาอาวุธนี้ไปจัดการพวกมัน ปืนนี่จะปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า นายไม่ต้องเล็งด้วยซ้ำ เพราะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสามารถทำลายคลื่นไฟฟ้าที่ใช้บังคับโดรนและจะทำให้โดรนตกลงมา นายทำอะไรลงไปน่าไปหลบในฝูงชนเจ้างั่ง ไงอานี่ แน่ใจหรือว่าถ่ายรูปตรงนี้ได้ อาโนฉันมีข่าวร้าย รัฐบาลแต่ละประเทศทั่วโลกถูกล้มล้างและปกครองโดยเผด็จการ ใช่ มันก็พอมีข้อดีอยู่ ไม่มีใครสามารถย้ายประเทศได้อีก และทุกคนต้องทำงานเพื่อความมั่งคั่งและชื่อเสียงให้กับประเทศตัวเอง ส่วนข้อเสีย ภายใต้การปกครองนี้ คนส่วนใหญ่ไม่ได้อาศัยในบ้านเรือน แต่เป็นคุก เพราะกฎหมายของประเทศพวกนี้มักเข้มงวด และบางครั้งก็ประหลาด นายลืมความสะดวกของโลกอารยธรรมไปได้เลย เพราะเศรษฐกิจระหว่างประเทศกลายเป็นสิ่งไม่จำเป็นอีกต่อไป แต่ละประเทศจะทำงานเพื่อตัวเองเท่านั้น นั่นหมายความว่าหากประเทศเราไม่มีอุตสาหกรรมใหญ่ อย่างการผลิตรถยนต์ เราก็จะไม่มีรถใหม่ให้ใช้ สิ่งที่ทุกคนหาได้ก็จะเป็นแค่จักรยานห่วยๆคันหนึ่ง ถึงแม้โซเชียลมีเดียจะไม่หายไปทั้งหมด แต่หากนายอยากคุยกับเพื่อนแบบส่วนตัว คงต้องทำในป่าลึก แล้วก็เปิดวิทยุดังๆกลบเสียงด้วย ตอนนี้หากนายจะตัดผม ทรงผมของนายต้องได้รับการอนุญาตจากผู้ตรวจการประจำท้องที่ ซึ่งมันก็ไม่มีให้เลือกมากเท่าไหร่นะ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ แต่ละประเทศต่างระแวงถึงภัยคุกคามต่อกันเอง ดังนั้นทรัพยากรเกือบทั้งหมดจะถูกใช้ในการส่งเสริมกำลังทหาร และแล้ววันใดวันหนึ่ง ใครสักคนคงต้องเป็นประสาทและกดปุ่มสีแดง อาโน นายช่วยโลกเอาไว้ ใครจะไปคิดว่าคนตาบอดสีอย่างนายจะช่วยโลกไว้ได้ อาโน อย่างงี่เง่าไปสิ ประธานาธิบดีระดับเศรษฐีอยู่ตรงหน้านายแล้ว อยากขออะไรก็ได้ ว่าแต่นายขออะไรไปล่ะ น่าเสียดายที่คราวนี้ทรัมป์เป็นคนสมน้ำหน้านาย ไม่ใช่ฉัน เพราะนายต้องไปแทนที่เขาตลอดทั้งวัน แล้วจะแกล้งเลียนแบบไปเพื่อ ดูหน่อยสิว่าเขากินอะไร มันฝรั่ง เบอร์เกอร์ น้ำขวด จะเล่นเอานายตายก่อนนะสิ หลังทานแม็กมัฟฟินและโค้กในมื้อเช้า นายจะต้องเข้าประชุมกับหน่วยงานรักษาความปลอดภัย เพื่อเซ็นเอกสาร โถ่เอ้ย ช่างมันเถอะ งั้นไปตะลุยรอบเมืองกันเถอะ ท่องเมืองอย่างเท่ๆด้วยรถนำขบวนของประธานาธิบดี ซึ่งเป็นรถกันกระสุน 12 คัน และสามารถทนต่อแรงระเบิดได้อีกด้วย ได้เวลามื้อเที่ยง พิซซ่าถาดเป้งๆ รอนายอยู่ ราดซอสมะเขือเทศชุ่มๆ รวมทั้งช็อกโกแลตและมิลค์เชค มันน่าเบื่อไปไหม หรือว่าจะประกาศภาวะฉุกเฉินซะเลย หรือจะแหย่คิมจองอึนสักหน่อย หรือว่าควรอนุมัติกฎหมายให้ พลเมืองอเมริกันทุกคนต้องสมัครสมาชิกช่อง Meet Arnold บ้านคือวิมาน มื้อเย็นนี้มีทั้งน่องไก่จาก KFC และน้ำอัดลมอีกเพียบ บ้างก็บอกว่าทรัมป์กินแบบนี้ก็เพื่อภาพลักษณ์ แต่ในความเป็นจริง นั่นไง ถึงว่าทำไมเขาถึงรับเงินเดือนเพียง1 ดอลลาร์ต่อปี นายขอเงินเดือนของเขาเป็นรางวัลละสิ น่าโดนปล่อยก่อนนั่นนาย เอาละถ้านายมีเงิน1 ดอลแต่ต้องจ่ายภาษีจากเงินก้อน400,000 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นเงินเดือนจริงของทรัมป์แม้เขาจะมอบเงินนั้นให้หน่วยงานของภาครัฐบาลกลางก็ตามที ถ้างั้นอาโน จะขายไตข้างไหนมาใช้หนี้ล่ะ มีบางอย่างไม่คาดคิดเกิดขึ้น นายจำหนังเรื่องเหี้ยมซ่อนเหี้ยมได้ไหม ที่เศรษฐีจับคนมาแปลงโฉมให้เหมือนกับตัวเอง และก็ส่งร่างโคลนนั้นไปทำภารกิจอันตรายแทนตัวเองไงเล่า ใช่แล้ว ฉันอยากให้นายมาช่วยเหลือคนรู้จักของฉันหน่อย นายจะทำงานแทนคิมจองอึน1 วัน ลองคิดดูสิ ปกครองประเทศที่มีประชากร 25 ล้านคน ซึ่งทุกคนชื่นชม ยกย่องและเชื่อฟังแค่นาย แค่นายคนเดียว เอาเข้าจริง พวกเขาก็ถูกบังคับนั่นแหละ สิ่งปกติที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันในประเทศนี้ มีแค่นายเท่านั้นที่ใช้ได้ อย่างเช่น เสื้อผ้าจากดีไซเนอร์จากประเทศยุโรป หรือทานูเทลล่า ระหว่างที่นายยุ่งกับการปกครองประเทศคฤหาสน์ของนายจะได้รับการคุ้มครองจากทหารหนึ่งกอง ลวดไฟฟ้าและกับระเบิด แม้แต่ระเบิดนิวเคลียร์ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะผนังบ้านเคลือบด้วยแท่งตะกั่ว เตรียมตัวให้พร้อม เราจะเดินทางกันแล้ว หากต้องไปพบกันอีกครั้งคิมต้องไม่รอดแน่ เพราะทุกอย่างดูน่าสงสัยไปหมด ดังนั้นนายเลยต้องไปแทน รถไฟเกราะจะเริ่มเดินทางจากบ้านของนายเลย ใช้ความเร็วเดินทางไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะน้ำหนักรถไฟที่เยอะ เนื่องจากต้องหุ้มเกราะเหล็กอย่างหนาแน่น แค่วันนี้เท่านั้นที่ทุกอย่างจะเป็นของนาย การเก็บเกี่ยวผลผลิตปีนี้ค่อนข้างล้มเหลวอย่างที่เห็น คนกว่า 10 ล้านจะต้องตายเพราะความอดอยากแน่นอน แต่ว่ายังมีอีก 15 ล้านคน เพื่อน นายควรจะรอสัก 20 นาทีแล้วค่อยเข้าไปนะ โอเคไม่เป็นไร ถ้าเพื่อความมั่นคงของประเทศ มีเพียงประธานาธิบดีเท่านั้นที่ใช้ห้องน้ำเคลื่อนที่ได้ ปัสสาวะและอุจจาระจะถูกเก็บไปตรวจสุขภาพและป้องกันเชื้อไวรัส ท่านผู้นำจะต้องไม่เจ็บป่วยอย่างเด็ดขาด ห้องนอนที่ดีที่สุดในเมืองจะถูกเช่าเพื่อนายคนเดียว หลังจากกลับไปคงไม่มีใครคิดว่าประธานาธิบดีเคยอยู่ที่นี่ ยามจะจัดการทุกอย่างไม่เหลือทั้งเส้นผมและรอยนิ้วมือจากท่านผู้นำ ทุกคนต่างรอนายอยู่นะ ไม่ต้องพูดอะไร แค่ยิ้มและก็โบกมือ ฉันว่าแล้ว ประธานาธิบดีสหรัฐคงไม่เชิญประชุมผ่านทาง WhatsApp หรอก จะมีอะไรวิเศษไปกว่าการเดินเล่นในสวนท่ามกลางแดดอบอุ่นแบบนี้ เราไม่ได้เลือกโชคชะตาแต่มันเลือกเรา ระวังนะอานี่ ว้าว ดูเหมือนจะมีคนทิ้งกากนิวเคลียร์ไว้ที่นี่ เฮ้ย อาโน ทีนี้นายก็กลายเป็นซุปเปอร์ฮีโร่แล้วสิ นายรู้ไหมวูล์ฟเวอรีนของมาเวลแต่เดิมถูกเรียกว่า เบเจอร์แมน ถ้าอย่างนั้นนายก็คือบีเวอร์สกังเพกเกอร์แมน เจ๋งเลย นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ซุปเปอร์ฮีโร่มีพลังถึง 3 อย่าง แต่นายไม่ใช่คนเดียวที่มีพลังเหนือมนุษย์นะอานี่ อย่างเช่นจอมดาบจากญี่ปุ่น อิซาโอะมาชิอิ สามารถฟันกระสุนที่มีความเร็ว 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สลาวิชะไพคิสจากไซบีเรีย สามารถทนไฟฟ้า 20,000 โวลต์ได้ และยังทำอาหารโดยการเชื่อมไฟฟ้าเข้ากับตัวเขาเองอีกด้วย วิมฮอฟจากเนเธอร์แลนด์ สามารถต้านทานอุณหภูมิต่ำกว่า0 องศาได้หลายชั่วโมง และยังปีนเขาเอเวอเรสต์โดยสวมแค่กางเกงใน และนายละอาโน ว้าว ยินดีด้วย นายมีความสามารถในการใช้หัวทุบสิ่งของ สร้างเขื่อน และเพาะหมัดร้ายบนร่างกายตัวเอง เอาจริงๆนะ ถึงแม้นายจะคิดว่าพลังตัวเองไร้สาระ ลองดูตัวละครจาก DC ก่อนสิ ด็อกเวลเดอร์ที่มีพลังเชื่อมสุนัขให้ติดกับศัตรู และไซไกด์จาก X-Men หลังจากเมามาทั้งคืน เขาก็พบว่าตัวเองมีพลังอาเจียนที่เป็นกรด นายรู้ไหมว่าแบทแมนมีมูลค่าสุทธิอยู่ที่ 9,800 ล้านเหรียญ และการเป็นฮีโร่ดูจะเป็นธุรกิจที่ทำเงินได้มาก คอมิกฉบับแรกของซูเปอร์แมนถูกประมูลขายด้วยราคา 3.5 ล้านเหรียญ จากสถิติการค้นหาใน Google สไปเดอร์แมนได้รับความนิยมมากกว่าประธานาธิบดีสหรัฐเสียอีก อาโน ฉันนึกว่านายน่ะเจ๋ง แต่งานหลักของนายไม่ใช่การหลงในแสงสี แต่ต่อสู้เพื่อความถูกต้อง นี่พวกนาย โลกอยู่ในอันตรายนะ โลกจะล่มสลายหากขาดพวกนายไป โอเค ฉันเตือนพวกนายไปแล้วนะ ฉันชอบปลุกเขาตอนที่หลับฝันดี ตื่นสิไอ้สันหลังยาว ฉันมีของมอบให้นายอาโน ชีวิตที่เหลืออีกแค่ 24 ชั่วโมง สถานการณ์แบบนี้ควรจะ Google หาวิธีรับมือนะ ก่อนอื่นล้างประวัติการค้นหาด้วยสิ และนี่คือ 3 คำตอบสำหรับคำถามยอดนิยม คุณจะใช้ชีวิตในวันสุดท้ายอย่างไร กับคนรักไหมนะ สำหรับนายคำตอบก็คงไม่เหมาะนักนะ คำตอบที่2ก็คือเขมือบอาหารขยะให้มากที่สุด นายก็ทำแบบนั้นทุกวันแล้วนี่นะ และสุดท้ายข้อ 3 ไปเที่ยวทะเลกับคนรัก ชักจะเริ่มน่าสนใจแล้ว อาโน นายจะทำสิ่งที่อยากทำมาทั้งชีวิตไหม ตายแล้วใครบางคนน้ำมันหมด เงินก็ด้วย เจ๋งเลย นายก็กู้เงินและใช้ให้เต็มที่สมกับวันสุดท้าย เอาให้เยอะที่สุด นายคงจะรู้สึกรวยที่สุดในโลกแล้วสินะ เจฟเบซอส เจ้าของอเมซอนสามารถหาเงินซื้อเทสลาโมเดล S ได้ทุก 50 วินาที รวยแล้วนะอาโน นายสามารถเช่าเครื่องบินและไปที่ไหนก็ได้ที่ต้องการ วางแผนอะไรอยู่เนี่ย ว้าว นายจะชิงตัวทากายะจากแฟนหนุ่ม และพาเธอไปเที่ยวด้วย อาโนกล้าหาญเหลือเกิน ถ้าหากย้อนเวลาได้ เราคงอยากใช้ช่วงเวลานี้อยู่ตลอดไป จริงๆแล้วก็เป็นไปได้นะ เพื่อไม่ให้กลางวันจบลง นายต้องเร็วกว่าพระอาทิตย์ เพื่อให้สำเร็จนายต้องบินไปทางทิศตะวันตกบนเส้นศูนย์สูตรด้วยความเร็ว 1,667 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อบินด้วยความเร็วขนาดนั้น กลางวันจะไม่มีวันจบลง น่าเสียดายที่มันไม่ช่วยให้นายมีชีวิตอยู่ต่อไปได้เหลือเวลาอีกไม่มากอาโนเร็วเข้า เร็วสิลุยเลย อาโนนายยังไม่ตายเข้าใจละ ตามสัญญาเงินกู้นายไม่มีสิทธิ์ตายจนกว่าจะจ่ายเงินครบทั้งหมด bye bye นะอาโน นี่ก็เที่ยงแล้วนะเขายังหลับปุ๋ยเหมือนเด็กเลย อาโนนายมีเวลาให้หลับทั้งชีวิตตื่นได้แล้ว มนุษย์ใช้เวลา1 ใน 3ของชีวิตไปกับการนอนซึ่งเป็นกระบวนการสำคัญในการฟื้นฟูร่างกาย สัตว์บางชนิดอย่างนกสัตว์ทะเลและสัตว์เลื้อยคลานสามารถตื่นได้นานกว่า10 วัน โดยที่ครึ่งหนึ่งของสมองหลับและอีกครึ่งหนึ่งยังตื่นอยู่ เพื่อไม่ให้เสียเวลา สตรีมเมอร์ชาวเอเชียแอนดี้หลับออนไลน์และได้เงินไปกว่า 16,000 เหรียญในคืนเดียวจากการบริจาค ฉันว่ามีคนบุกรุกเข้าบ้านนายนะอาโน
ตื่นเร็ว
อาโนพวกนี้ใครกันเนี่ยไม่มีอะไรดูคล้ายเพื่อนนายเลยยินดีด้วยอานี่ ดูเหมือนนายจะพาตัวเองไปเจอกับปัญหาใหญ่อีกแล้ว ห้องสกปรกนี่มันที่ไหนนะเนี่ย ยังกับหอนักศึกษา แต่คงไม่ใช่มหาลัยที่ดีนะ ว้าว อาโน นายกลายเป็นดาราในรายการเรียลลิตี้ไปแล้วเนี่ย พวกนี้ไปเอาข้อมูลของนายมาจากไหนกันเนี่ย ให้ตายสิ ฉันว่านายคงถูกสลับตัวมา แล้วพวกนั้นต้องการอะไรจากนายล่ะ ไม่นะ ฉันไม่ชอบแบบนี้เลย อาโน นายยังไม่ได้หลับเหรอ ไม่ได้นอน1 วันทำให้มีอาการปวดหัว การรับฟังจะมีปัญหาและมีเสียงกวน ความทรงจำมีความสับสน
นายต้องเข้านอน
เชื่อกันว่าโดยปกติมนุษย์อดหลับได้ไม่เกิน5 วัน หลังจากนั้นปัญหาก็จะเริ่มตามมา อาการหลอนทางตาและเสียงจะเริ่มเกิดขึ้น คนแรกที่ทำสถิติอดหลับก็คือเด็กอายุ 17 ปี แรนดี้ การ์เนอร์ เขาตื่นเป็นเวลา 11 วัน แต่สถิตินี้ก็ถูกทำลายโดยโรเบิร์ต แมคโดนัลล์ที่ไม่หลับกว่า 19 วัน แต่ตัวแทนของกินเนสบุ๊กไม่สามารถยืนยันได้ และการทดลองแบบนี้กับตัวเองก็สร้างอันตรายให้กับสุขภาพด้วย เหลือนายคนเดียวแล้วนะอาโนเพื่อนยาก ฉันนึกถึงนักวิทยาศาสตร์โซเวียตเลยล่ะ เขานำตัวคน5 คนมาขังในห้อง 15 วัน โดยใช้แก๊สทำให้ตื่นตลอดเวลา อาโน นายรอดแล้ว คงอยากกลับบ้านและนอนหลับให้สบายละสิ แต่ดูเหมือนนายต้องใช้เวลา 30 วันโดยไม่นอน เพื่อเดินทางให้ถึงเมืองที่ใกล้ที่สุดนะ เอาล่ะโชคดีนะอาโน